เฮงปังสุดขั้ว สี่วันเกิด กราฟการเงินพุ่งพรวด พลิกร้ายกลายเป็นรวย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร เดือนนี้มักจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณ โดยเฉพาะกลางเดือนมีโอกาสที่การเงินจะหมุนเวียนดี มีโชคลาภลอยเข้ามาให้ชื่นใจ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเป็นไปตามปรารถนา เงินไหลนองทองไหลมา แถมดวงชะตาของท่านมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามและเป็นธรรมชาติ การเดินทางครั้งนี้จะนำมาซึ่งโชคลาภวาสนาสู่ตัวคุณ ความร่ำรวย ความผาสุก และความเรียบง่ายจะมีมาสู่ตัวคุณ สอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบแลกเปลี่ยนกับคนอื่น ซึ่งคุณจะมีประสบการณ์ต่างๆ นำมาประกอบอาชีพ หรือเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ ดวงการงานจะมีการใช้จ่าย หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณ สิ่งต่างๆจะลงตัวมากยิ่งขึ้น สาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี การงานของคุณนั้นจะสิ้นเดือนแล้วให้มีความมุ่งมั่นและความภาคเพียรพยายามมากกว่าเดิมเป็นสองเท่าถึงจะประสบความสำเร็จ แต่อย่างใดก็ตามอย่ากังวลใจไป ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น ในเรื่องของการเงินจะมีโอกาสจับจ่ายใช้สอยคล่องตัวมากกว่าเดิม จะมีโชคลาภ ดวงดี ดวงเฮง ความร่ำรวยผาสุกจะมีมาเยือนคุณอย่างแน่แท้ อยากได้อะไรก็ต้องได้สำหรับคนวันนี้ สี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการเงินมีโชคลาภการเงินในสัปดาห์นี้ แถมดวงดีเพราะปาก เลขมงคล จะมีโอกาสให้โชคใหญ่ การติดต่อเจรจากับใครก็จะประสบความสำเร็จ ขอให้พูดดีเข้าไว้ ปากจะพารวย แถมดวงชะตานั้นมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ มีเงินรางวัลใหญ่รอคุณอยู่ สำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การงานดีมาก ดีกว่าแต่ก่อน จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หวังสิ่งใดสมหวังดังใจหมาย การติดต่อเจรจาจะราบรื่น ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ สำหรับคนวันนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ